ธนาวิทย์ ขอบคุณสำหรับการกดใจ
โอ้ เป็นไรอ่ะ เห็นไหมเมื่อกี้
เอ้า คือเงียบบัดนี้ คนบ่คอมเมนต์เนาะ
นาคอสเป็นอะไรกับป้อมบนกูวะ
มันมีมึงพันจอเบิดเนาะ เบิดลากเบิดที่เดียว ฮะ เฮ้ยชอ เออ
ทุกคนคือเงียบเหงา ส่งของขวัญให้แหน่
เนี่ย เนี่ยอัพอีกู
ดีใจนะคะ เที่ยงคืนลงไลฟ์แล้ว คนเบิ่งบ่ บ่แล่นเลย มีแต่นั่ง
ตึงอยู่ฟอร์เรน อ่ะฟอร์เรนตึงอยู่
หัวหน้าเผ่าพู้นเดะ ชื่อ TikTok อั่น คนมาเบิ่ง TikTok น้องมีแต่คนเลิศเลิศว่ะ
เอ้า
ขอบคุณค่ะสำหรับการกดติดตาม
กูบอกแล้วว่าพากันโหลดตัดเลือด โห แพนด้า
เฮ้ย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  มันก็ตึงอ่ะ
โอ้ใจเจ็ดพันแล้ว
มันก็ตึงของมันอยู่ดีอ่ะ
ให้มันถึงหมื่นเร็วเร็ว
มึงบอกตัดเลือดที่
ไปไปนำเขาสาซั้น
หวย
นี นีโน่หวัดดีค่ะ สมพรหวัดดีค่ะ ป้อมถูกตีบ่ครับแม่นแล้ว
เรียบร้ อยจบเกม
มุนอะยะถูกตี
จบเกม
สิ่งที่ฉันเป็นหวัดดีค่ะ หวัดดีขอรับ หวัดดีค่ะ คนกลางทางหวัดดีค่ะ นั่งเอ๋อแล้วบัดนี้ ใจก็บ่แล่น คนเบิ่งก็บ่แล่น ของขวัญก็บ่ได้ ขอบคุณพี่โกที่ตดที่กดติดตาม นี่ใจหนูแล่นแล้ว สงสัยครับ ทำไมสวย ไปไปกดตามที่หน้าโปรไฟล์เลยค่ะ ฉันปักไว้ให้แล้ว แต่ว่าใจเต้น บ่เต้นฉันก็ตายเด้อเธอ